Stream ก็ได้ครับ
ติดคออะคอแห้งอะ
stream ในเนี่ยเหรอ ผม record ไปแหละ
อืมอืม
คอแห้ง
เดี๋ยวไปได้ quest อะไรมาเนี่ย
ออกมาโคตรช้าว่ะ
เขายังไม่ออกอีกเหรอ
อ๋อครับ
ใช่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  ดูจับหมูเว้ย
จับหนูจับหนู
ยกแล้ว
หนูติด
วีวีต่อวีต่อใครมีสาดแดงวีไหมไอ้เหี้ยกระแทกลั่น
รถมานาวิ วิแตก
ไอ้เฟรมเข้าไปเห่านูดิเฟรม
เฟรมเฟรมโนโนโน
นูนู
เอฟบีทำอะไรวะทำไมยืนแบบบื้อ
เอฟเฟกต์ตะการตามากอะโนนะ
เอาไว้ยังวะ ฮัลโหลเฮ้ย
หอไปแล้วหอไปแล้วหอไปแล้ว
โอเคไป
เอาวีต่อครับวีต่อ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 
ไปทางนู้นดิมามามากับผมทำไมเนี่ย
เอฟบีจะแตกเอฟบีจะแตก
สองคนเนี่ย
อีกทีเดียว
ได้เลยตีห้า แตก ว้าถึง
อ้าว
จับวิแล้วจับวิแล้วจับวิแล้ว
กำแพงเขาพอดี สวย
แตก ธนูดิธนูในบ้าน
โนโนโน
ธนูออกไปข้างนอก
โดนโดนกระแทกโดนกระแทกโดนกระแทก
โดนเหมือนกัน
ไปจิกไว้จิกไว้เดี๋ยวพี่ออกมาจิกดูไว้จิกเอาแต่ก็
แตกแล้ว แตกแล้วโนโนแตกแล้ว
อืม
ต่อต่อ
ตีคิว ตัวไหนต่อ
ไอไอ
ไม่
วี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 
ไม่ไม่ต้อง
รูดดูแล้วรูดรูดวีแล้วพี่ตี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 
เตียได้
ยกโล
เข้าแล้วเข้าแล้ว
แตก โนโนโนเห็นไหม
เอฟบีก็จะแตก
โนก่อนเลยเอฟบีเอฟบีโนตายโนตายเอฟบีเอฟบี
ดูตายแล้วดูตายแล้ว ไปหวัน
อืม
นี่ไง เลยตัว
เบดเบดเบดได้ไหมเบดได้ไหม
เหยียบเบสเลยเบสใช้เขียวไว้ยัง
รู้แล้วรู้แล้วอื้อหือไม่ติด
ไม่ติด
จับจับจับ
โดนจับโดนจับ
เขียวปล่อยแม่งปล่อยปล่อย
นะ
เดี๋ยว
มันปล่อยมันอย่าไปตี
ปล่อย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 เห็นนูไหมนูในบ้านในบ้าน
แบตจะหมดอ่ะ
แบทสองต่อเตะแบทสองอ่ะ
มีตายแทนเรา มายืนเป็นคู่
ไม่ไม่ไอ้ทั้งสองไอ้คินไม่ต้องมาหาพี่เลย ไปคือไปไล่ให้สุดไม่ไม่ต้องกลับมาหาพี่ ไม่ต้องมาห่วงสายเวทอ่ะ
เกมจบแล้วยังอวดอีก
<laughs> โหดไม่สุด
นะเอฟเฟกต์อ่ะ
ไล่ไม่สุด
เมื่อกี้ใครชนะเหรอ
ทีมนู้นทีมนู้น
ไส้มึง
ทีมทีมโน้นทีมโน้นตะปอทีมโน้น
อ๋อ
บอกเสียง เสียงดัง
เอฟบีทีมนั้นเหมือนแบบไม่ค่อยตั้งใจเล่นเท่าไหร่เลย รู้สึกปะ
ใช่แต่ เราเราก็พลาดเยอะมี
เปิดเลือดทุกตัวตรงตรงไหนนะนะ
ใหญ่
กด Option แสดงผลเอ้ยเกมเอ้ยแสดงผลนั่นแหละ เลื่อนลงมาใช่แสดงเกรดทั้งหมด
ทั้งหมดเหรอ
เกรด เอช พี ทั้งหมด
ดูแล้ว มันขึ้นมอนมากับคนขึ้นไหมน่ะ
ขึ้นขึ้น
ได้
พี่โหนกฟาร์มปลอมอะ
เอามามามาพลาดเยอะเกี้ย
เย็ดไม่
ดีครับ
ถ่ายทอดสดเลยวะดูด้วย เอาดูไม่ได้ห้องนู้นต้องย้ายห้องใช่ไหม
อ๋อ ได้ครับได้ดูได้
ไม่ไม่ไม่ เราคิดว่า โอเคออกก่อนแป๊บนึง
ไม่ไม่เป็นไร
เออคืออะไรอ่ะเอา
<laughs>
เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
ดู ดูถ่ายทอดสด ยัง
เขา
อ่า
ยังไง
เขาไม่กล้าดูถ่ายทอดสดของเรา
ดูได้แล้ว
คุณวิลลี่ถ่ายหน้าเหรอ
อืม
ไม่เนี่ย อ๋อ capture จอใช่ไหม อุ้ยคอแห้งอ่ะต้องหาน้ำกินนะ
โอเคครับ
ทำไมเอฟบีเขาใช้จับหมู่กันนะ
ไม่รู้สิ เขากะแบบออกมาปุ๊บจับทีเดียวเลยหรือเปล่า เออ นี่คือเขารออะไรกันอยู่อ่ะ
อีกคนหนึ่งนะ
วางแผนหรือเปล่า
มันเขาวางแผนอยู่หรือเปล่า
เขาแผนไหนเขามีสี่คน
ขาดนู นูคนที่เข้าดิสเราเมื่อกี้
ไม่ใช่โนนี่ โนหนึ่งเก้าเก้าหกนะ
เออไม่ใช่ ใช่ใช่นูหนึ่งเก้าเก้าหก นี่เข้ามาละ ที่เข้ามาน่าจะเป็นวินารีรำพึง
บวกบวกบวก เดิมพัน เดิมพันแสนหนึ่ง
<laughs> แสนหนึ่งก็ได้ค่าดันคืนพอดี
เดิมพันเดิมพันนี้มันจะบวกเพิ่มไหมถ้ามันเดิม
ไม่ ไม่ได้ มันได้แค่เท่าที่เดิมพันไป
ได้กลับมาสองแสนอย่างเงี้ยได้ไหม เดิมพันอะไรแสน ปรับบอปรับบอหาย
ไม่อยู่ ปะ
เขาไม่มิดมาวะ เห็นเห็นเห็นละ
แล้วอีกโดนจับ เอาดิเอาดิ
กดเลย
กดแล้ว
จับ จับวิ จับวิ จับวิ
แค่แค่
แตก โอ้ผมแตกเว้ย
อยู่ไหนวะ
ต่อแล้วกระแทกดูแล้ว ต้องต่อซับอ่ะ
เอบีจะแตกอ่ะ
กันคีน่ะ
นูเกิดแล้ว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 
โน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 ไปโนไปโน
ไอ้สัตว์มึง
เห็นโน
ดักเอาดักเอาให้มันตายแล้ว
รถดู
โดนโนแล้วโดนแล้วโดนแล้วตายตายตาย
ยกโลแล้วยกโลแล้วยกโลแล้วตัวนั้น
วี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 
ตาย
ยกโลแล้ว
รถรถมานาวิ
แตกแตก
เบดเบดมิดหมดเบดมิดหมดเบดมิดหมด
คิวคิวจะแตกอีกนิดเดียว
ยิงอยู่ยิงอยู่
ชิวปล่อยมันมันมีมันมีถืออยู่
ตายตายเอบีเอบีเอบี
นี่แล้วครับ
นูเกิดนะ
จับนู
เอากู้เลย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 อ่า
เอบีก่อนเอบีก่อน
นั่นแหละ
เอา
เข้าในข้างในเข้าไปวิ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 
เหี้ยคิวแตกเลย
ล้มอยู่
ปิดประตูตีแมว
อ้าวจบแล้วเหรอ
ไม่จบเร็วจังอะ
ฆ่าทิ้งเลย เอฟ บี <laughs> เกมจบเราไม่จบ
ทำไมจบเร็วจังอ่ะ
มันสิบสกอร์เองอะ
อุ้ยเข้าแล้วเรือเรา
เฮ้ยได้กลับมาแสนหนึ่งว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรับไอ้นี่กัน รับใบอ่ะ
หืม กี่โมงอ่ะ
ทำไมทีมเขาพร้อมก่อนเราอะ
ตะกี้เฟรมไม่อยู่นะ
ไปห้องน้ำอะปล่อยนี้
อืมแล้วกด ready แล้วนะเอาเรื่องคุณเฟรม
ต่อต่อ
ทำรอบให้ไวสุด
สามเกมสิบนาที บิดไปหนึ่งแสน
ถ้าในห้องนู้นลดหมดไหมมานาวิ ห้องเอ้ย map ทั่วไปอะลดหมดปะ
ไม่หมดไม่
แมปทั่วไปไม่หมดมั้งแล้วแต่แล้วแต่วิว่าวิมานาเยอะแค่ไหน
เท่ากันหมดอ่ะมันไม่หมดไม่ไม่มีใครลดวีอามานา
จะรู้ทำไมวะวี คือรถผม จะลดวีทำไมอ่ะ
ไม่ผมเห็นน้องน้องรถไงเห็นทีรถตะเกียบ
ก็เห็นวิมันจะตายแล้วไง <laughs> มันยังดิ้นอยู่
แปดแปดสอง
เอาลงไป
ธนูธนูเห็นไหม
รุดนูรุดนูรุดนู
อะไรแล้ว
หมดไปแล้วเฟรมไปเลย
เอายก
ไปเลยไปเลย
เอาวิเอาวิเอาวิเฟรมไปเอาวิวิวิเอาวิเอาวิ
จับวิจับวิ
เออติด ติดติด โอเค
เอาตัวไหนต่อ เอ บี
เอาเออนูเกิดแล้ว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 
เอฟเอฟบี เอ่อโนโนโน
ไอ้ยกโล่ใส่เราเหรอ
เอ้าเมื่อกี้ผมลดมานานูไม่ใช่เหรอ
ไอ้จ้า
รูท ติดติดติด
ถึงไหม
เขียวขึ้นพอดี
ติดติดติดแตกแตก
เอ บีจะตายอ่ะ
เอบี เอบีเลยครับเอบีเลยครับเอบีเลยว่างๆอยู่โอเค
แตก
มีมีในบ้าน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 แตก
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ปล่อยมาสองตัวนี้นูเกิดแล้วครับนูเกิดแล้วนูเกิด
เบสเบสเบสจะแตกเขียวเขียว
นูเกิดแล้ว นูเกิดแล้วนูเกิดแล้ว
ไม่มีรูทไม่มีรูท จับได้ไหม
ไม่ได้
ไปเลยไปไล่ไล่นูไปไล่นูไปไล่นูไป
อีกนิดเดียว จับจับนูจับนู
ปักคีเลอร์แตก
วิต่อเลยวิต่อเลยวิต่อเลย เดี๋ยวผม เล่นในเบสไว้ก่อนนะวิต่อเลยวิต่อเลยเดี๋ยวรอ
แตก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 หมดแล้ว
เบสเบสเบสเขาร้อย
เบียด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 
เบสเบสเบส โอเค
ขอด้วย
ไอบีมึงตาย
ในบ้าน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 นูนูเกิดนูเกิด
ยกโล่รู้แล้ว
ชนะแล้ว ทำไมเขามาลุมสกรรมผมขนาดนั้นนะ แค้นอะไรผมบอก คุณโอ๊ตจะเป็นเป็นวีให้เขาเหรอ
ฮะเอาอยู่ฝั่งนู้นนะ
อยู่ฝั่งนู้นก็ได้นะคุณโอ๊ต
ให้เขาวิมาฝั่งนี้
เฮ้ย เฮ้ยวิวิเขาเป็นวิหญิงนี่ไม่เอาไม่เอา ไม่แลกไม่แลก
<laughs> เอาผู้ชายไปแลกผู้หญิง
ไม่เอาไม่เอา เขาผู้หญิงสองคนไหมอ่ะ
ใช่วิกับโน
โนโนผู้หญิงใช่ไหม
เอางี้ไหมต่อให้จัดๆเลยไม่ต้องไม่ต้องแปลงร่างแล้วแค่คอมโบจะจะไหวไหม ลองสักเกมดิ
ก็ต้องลองดูอ่ะ
ครับไม่ต้องแปลงแล้วรอบนี้
ออร่าได้ไหม
เออออร่าออร่าหรือว่าแบ็คหนึ่งก็ได้เอาคอมโบสู้กับพวกมันเลย
ต่อให้เลยเหรอ
เขา เขาอ่อยให้เราหรือเปล่า
ใช่ใช่
เหมือนไม่เล่นเลย
เขาอยากดู
มันไม่จริงจังเลย
พี่กิ๊กบอกว่าอีกสองรอบนะครับ
เรานะ อืม
หาแนวร่วมสองรอบนี้หาแนวร่วมไปเอเปกครับ
เอเปกน่าจะได้ไม่ ไม่ได้ดิ
สักตาหนึ่ง
ได้ตาหนึ่งอ่ะ <laughs> พี่โอ๊ตพร้อมพร้อม อ้าวพี่โอ๊ตไปไหน
คุณโอ๊ต
พร้อมพร้อมพร้อมมาแล้วมาแล้วโทษทีครับ
บิดก่อน
แบทหนึ่งคอมโบนะแบทหนึ่ง
แป๊บหนึ่งเหรอ
แบทหนึ่งออร่าลองดูดิ
มันเขาอยากดูแผนเรามากกว่านะ
อือฮึเราก็ไอ้นี่ไปเลยปล่อยไปเลยดิ
เลือด เอฟ บี หายไปครึ่งหนึ่งเลย
<laughs> เด้งเลือดให้พี่โอ๊ตโอ้
เลือดด้วยอ่ะไปไปเก็บไว้ฮิว
โอ้จับหมูผมเลยเหรอได้ได้สาระไปเปล่าวะ
นูนูติดรถ
ซับที่ซับที่โอเคซับที่
นูจะแตกละ
แตกแตกแตก
อ่ะ
เอาเอาวิต่อวิต่อ
นิ่งเลย พี่จับพี่โดนจับ
ครับ แทกแล้วกระแทกแล้วกระแทกแล้ว
ไป
แตก
ผมจะแตก โดนตีฟรี
นูเกิดนะนูเกิดนะ นูเกิดนูเกิด
ทับทับลูกแก้วแดงนี่
นูนูนูไอโอ๊ตจิกจิกนูหน่อย
มันบัมลูกแก้วแดงไม่ได้มันติดแบทหนึ่ง
แตกแล้วแตกแล้ว วิอืมวิแตก
ไอ้นูเกิดแล้วนะนูเกิดแล้วนะไปจิกหน่อยไปจิกหน่อยวิวิไปจิกหน่อย
โอเค
รู้แล้วรู้รู้หนูแล้วรู้หนูไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ไม่ได้ไม่ได้ ต่อต่อ
ผมจับวีแล้วจับวีแล้ว เฮ้ยจับไม่ติดอ่ะ
แต่จริงเนาะฮะ หนูแตก
วิวิวิ วิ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 
คุณโน้ตกันขี้กันขี้
วีแตก
ได้
แอปบี้ต่อแอปบี้ต่อ
เดี๋ยวมันล้ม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 มันกันแค่
แอปบี้ต่อแอปบี้ต่อ มีใครเบรกได้ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีของ
ไปเอาถอยไปเอา ไอ้ไอ้เอากลับไปเอานูดิกลับไปเอานูดิไปช่วยโอ๊กจีหน่อยไปช่วยโอ๊ตจีหน่อย
เฮ้ยเกมตายเหรอ
ผมตายอยู่นะผมตายอยู่
โอเคโอเคตายไม่เป็นไร แบตหมดไป ผมต้องโดนละ
นูไม่มีกันเครียด
ตายแล้วตายแล้ว
นูแตก
ตายตาย วีวี
อืม <coughs> ตายละตายละ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ติดตันติดตันโอเค แอปบี้ต่อครับแอปบี้ต่อ
วีแตก
นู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  นูสี่สี่วิ
จับนูจับนูจับนู นูปลด
รู้แล้วรู้แล้ว
ไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดหรอ
ฆ่าแล้วหนู เธออย่างนี้ค่อยสูสีกันหน่อยนะ โอ้โหเหี้ยฟาดถูสี่พันไอเวน เอ้ย เขาเขาว่ากำลังใจเยอะขึ้นนะ
เขาน่าจะอีกตาหนึ่งอ่ะ
อ่างงว่ะทำไมผมยืนยิงโง่ๆเลยทำไมเขาไม่ตีผมเลย
<laughs> เขาไล่แต่ผมเนี่ย เราเราลอง
เขาเอาผมนะพี่เมื่อกี้เขาลุมผมนะ
ไม่เขาเล่นนั้นนั้นหรือเปล่าทำไมเขาเขาไม่ตีผมเลย
รู้สึกว่าตอนผมเปิดหน้าแดงอ่ะเขาลุมผมเลยอ่ะเมื่อกี้
โอ๊ตโอ๊ตต้องโอ๊ตต้องดูเขาไอ้ปั๊บกันขี้ให้ด้วยอย่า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 รีบไล่ฆ่าเดี๋ยวสกอร์มันหลุดเยอะนะ
เราเราลอง
ถ้าถ้าตัวหนึ่งตายแล้วรอเอ่อรอรอกันขี้กับมือวีให้เขาด้วย
ได้ได้
อันนี้อันนี้อันนี้ถ้าเกิดว่าข้างในนู่นนี่มันเราถ้าสกอร์มันไหลไหลไหลเร็วนี่เราแพ้นะเราต้อง save score ด้วย จับทางได้แล้วอันน่าต่อให้นี่จับทางได้แล้ว
ต่อให้ดันจับทางได้แล้วด้วย
เอาพิมพ์แล้ว
ยอดครับ good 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 very good
อะไรอะตื้อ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 
มีคนโทรโมแดง
อ่าบอสบอสไปเป็นสายอ่ะบอส
เปล่าเปล่าผิด
เป็นดี จับทางได้แล้วนะ
อ้าวเอาเออผมไปผิดทาง ใครไม่มีการขี้ใครเพิ่งตายตะโกนเนาะ บอกด้วย
ตะโก
เข้าใจตรงนั้นนะ
เฟนตอนตอนตอนโดนลุมนี่ไม่ เปิดหมีหมาไปแล้วเหรอ
เปิดไปแล้วพี่เปิดไปแล้ว
ไม่ไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทัน เบสไงเบสมันมาแอดอะตอนผมมีหมา
อ่า
แบทสองเอ้ยแบทหนึ่งของ เอฟ บี มันกดลูกแก้วไม่ได้สักลูกแก้วเลยเหรอ
กดลูกแก้วไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลย มันไม่มีดาบอ่ะ มันกดไม่ได้
แบทหนึ่งดิไม่มีดาบอ่ะ
ใช่ใช่แบทหนึ่ง
ก็จับทางได้แล้ว
แบทแบทสองแบทสองมัน ไม่ไม่ไอไอ้นี่ ทินทินทินไม่ต้องใช้แบทหนึ่ง ถ้าทินไม่ถนัดอ่ะ ทินแค่ออร่าไปก็ได้
เมื่อกี้บอกแบทหนึ่งผมก็แบทหนึ่งเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงทุกคนอ่ะบอกกันแต่เอฟเอบีมันดาบหายอยู่แล้วแบทหนึ่งอ่ะ เราเราแค่ต่อให้เขาเองเราเขาเขาจัดทางได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไล่ฆ่าทีแน่นอน
ใช่เมื่อกี้ก็ไล่ผม
รอบสุดท้ายแล้วเหรอ
น่าจะสุดท้ายแล้วแหละเขาจะไปตีบวก
จัดหนักๆให้อ่ะ
แต่ลอง
งั้นเอาแบบ ธรรมดาหรือแบบไหน
อ๋อ จัดเต็มอ่ะเราเราเราซ้อมเราเลยก็ได้เราไม่ต้องซ้อมเขาหรอก
ไม่ไม่ต้องกักไม่ต้องเกิ๊กอะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยไม่ต้องกักแล้ว
เต็มที่
เปิดหยวนได้ไหม
เปิดยวนนะเปิดยวน
ดีหน้าดูจังหวะเนี้ย เด้งเลือดเด้งเลือดโอ๊ตโอเคไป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 เร็ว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  ยิงรัวเลยตุ้ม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 มิดมันแตกยัง
ตัดขี้เลย เห็นนูไหมเห็นนูไหมนูออกไป
เฮ้ยไม่เห็นดู
นูออกไปแล้วนูออกไปแล้ว
วิทวิทรีบปลดที
หนูไม่ติด
ว่างไหม
ไม่ได้โทษผมต้องซับผมแป๊บหนึ่งคุณรถ
โอเคโอเค
กำลัง
สู้ๆนะ
หนูโดนจับ
ซับซาเล่
เดี๋ยวผมฟาดลงนู้นให้
หมดแล้วหมดแล้วหมดไปแล้ว
ยกวีเอ้ยยกนูแล้วยกนูแล้ว
โอเคโอเค
ตายว่ะ
หนูหัวหนูหนูหัว
หนูแตก เดี๋ยวนะผมขอ
เอาวี
เอฟ บี ก่อน เอฟ บี เขาบอกเขาจับทางได้ละ
อืมไม่มีจับทางได้แล้ว
เอาดิเราไม่เอาดิเอาดิไอ้บี้จะเอาวะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อ่า อ่ะ
เอ้ารถมานาไม่หมดเหรอ
ไม่มีมือวีว่ะต้องลดเวล
แตก
ไปไปเข้าเข้าเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้าน
กันขี้หน่อยกันขี้หน่อยคุณโอ๊ต
โอเคโอเคโอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวแตก
ตาย
วิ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 ต่อวิต่อวิต่อมีกระแทกกระแทกแล้วอีกที่ไม่ติด
รู้แล้ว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 
ตายตายตาย
จับเอบีจับเอบี
แต่ไม่มีแล้ว
แตก
เฮ้ยหาอย่างไวเลยเอบี
เบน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 จะแตก
นูนูนูเกิดแล้วนูเกิดแล้ว
ผมโดนซับอยู่
อ่าเปลี่ยนนูเปลี่ยน
โดนซับอยู่
รู้แล้วไม่ติด
เกี่ยวขึ้นอยู่อ่ะ
ไม่รู้ว่ารู้ไปแล้ว
ขอขอในนั้นยกรถได้ไหมรวบรวบรวบ
แตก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 
ยกแล้วยกแล้วยกลูกแล้วสามตัวเอาเลย
เออสวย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 
แตกหมดละ
อืม
เอาวิต่อ <laughs> จะได้แล้วก็จะเอา
อ่า รวมรวมรวมเหมือนนั้นนะ รวมรวมพี่ยกโคตรสวยอะตะกี้เสียดายแบตหมดพอดีมีร่วงหมด
ยกคนสื่อจิตให้เป็นเหมือนกันดี
เออหนึ่งวิปุ๊บโดดได้หวดไปทีหนึ่งอะเต็มเต็มเต็มเลยนะ
เฮ้ย
พี่พี่นี่ดูโหดๆนะพี่โอ๊ต
อ่ะ
<laughs>
สองรอบครบแล้วใช่ไหม ทีน
ใช่ใช่ใช่
อืมแล้วรับรับมาแล้วอ่ะ เสียดายแสนหนึ่ง ขายซื้อใหม่ก็ได้ เขาเขาซ้อมอีกไหม
จับทางได้แล้วจับทางได้แล้ว
อืม
<laughs>
เมื่อกี้เขาเขาฆ่าได้ตัวหนึ่งนี่เขาฆ่าใครอ่ะ
พี่พี่
ไม่รู้อะ
อ๋อ
ไม่เอาอีกนะธนูแม่งเข้าไปยิงอย่างไอ้ก่อนใครเลยเพื่อนเนี่ย อ่า
บอก
สกอร์
บอกว่าเข้าไปเข้าไปยิงปักขี้เลยนะยิง
ไม่ได้ตัวเลยเขาหนีออกมา
ไม่ได้แล้ว
อยากอยากลองเอาวอลมาลงเล่นดู
ไม่ซ้อมเลยใช่ไหมครับ
มีแต่ไม่มีของมั้งรู้สึกว่า